สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะคะที่น่ารักทุกคนของคุณครูนะคะสำหรับในช่วงสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ ในโรงเรียนของเราก็ได้หยุดการทำการเรียนการสอนนะคะคุณครูก็ได้มอบหมายใบงานให้กับนักเรียน นะคะซึ่ง ใบงานที่4นะคะ ใบงานที่4เป็นเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำ นะคุณครูขออธิบายก่อนว่าเศษส่วนอย่างต่ำ ทำไมถึงจะรู้ว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ตัวเศษกับตัวส่วนนะคะก็คือ ไม่มีจำนวนไหนแล้วนะคะไม่มีจำนวนไหนที่นำมา หารตัวเศษกับตัวส่วนได้ลงตัวนอกจาก1นะคะ ทีนี้มาดูคุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่1ให้ดูนะคะเศษ8ส่วน40เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง นะ ยังไม่เป็นนะคะ นะ แต่คุณครูบอกก่อนเลยว่าการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแต่ต้องทำยังไงก่อนหนูจะต้องดูก่อนว่าตัวเศษกับตัวส่วน เป็นจำนวนคู่หรือเป็นจำนวนคี่ นะคะ อันนี้เลข8นะจำนวนคู่ก็คือเลขที่ลงท้ายด้วยเลข0 2 4 6 8นะคะมันก็จะลงท้ายด้วยอย่างนี้ไปตลอดนี่คือจำนวนคู่ส่วนจำนวนคี่ก็คือเลขที่ลงท้ายด้วยเลข1 3 5 7นะคะ9อันนี้เป็นจำนวนคี่ นะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะ การทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือการนำจำนวนนั้นมาหารลงเรื่อยๆนะคะ นะจนกว่าจะ ตัวเศษกับตัวส่วนจนกว่าจะไม่มีจำนวนไหนที่หาร ตัวเศษกับตัวส่วนได้ลงตัวนะคะนอกจาก1มาดูตัวอย่าง นะคะเศษ8ส่วน40นี่คุณครูใช้วิธีที่คุณครูเคยสอนในห้องเรียนเลยนะคะ เศษ8ส่วน40คุณครูก็จะนำจำนวนนะคะคุณครูก็จะดูว่าตัวไหนเอ่ยที่หาร8กับ40ได้ลงตัวนะคะซึ่งคุณครูก็ใช้เทคนิคนะคะ เลข8กับเลข0นี่ลงท้ายด้วยเลข8กับเลข0คุณครูก็จะใช้แม่2นะคะเพราะเป็นจำนวนคู่ ครูใช้แม่2มาหารเลยนะ เราก็ท่อง2คูณอะไรได้8 2 4เป็น8คุณครูก็จะได้4ตัวเศษได้4นะคะ2คูณอะไรได้40 2 2เป็น4ครูใส่2เทคนิคเลข0ไม่เกี่ยวเลยง่ายนิดเดียวเติม0ต่อไปท้ายนะคะ ต่อไป มาพิจารณาดูนะคะเราหารแล้วได้เศษ4ส่วน20เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ยังนะคะเพราะเลข4กับเลข0เป็นจำนวนคู่อยู่ เพราะมีแม่2ที่หารได้ลงตัวนะคะเพราะเป็นจำนวนคู่เราก็ใช้แม่2หารนะคะใช้แม่2หาร นะ2หารอีกนะคะเพราะเป็นจำนวนคู่2คูณอะไรได้4 2 2เป็น4ค่ะนี่ได้แล้ว2คูณอะไรได้20 2 1เป็น2เลข0ต่อท้ายเลยค่ะ นี่อ้าวโอ้ แป๊บหนึ่งนี่ ขอโทษนะคะตัวหนังสือไม่ค่อยสวยเพราะว่าใช้เมาส์เขียนนะคุณครูไม่ได้ใช้ปากกาไม่ได้ใช้ดินสอเขียนทีนี้ก็จะได้เศษ2ส่วน10นะคะ เศษ2ส่วน10เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ยังคิดว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะ นะ บางคนบอกว่า ยังนะคะสังเกตได้จากไหนสังเกตได้จาก2ลงท้ายด้วยเลข2กับเลข0เป็นจำนวนคู่อยู่ ยังมีแม่2นะคะที่หารได้ลงตัว นี่คุณครูก็ใช้แม่2อีกค่ะ แม่2หารอีกเลยนะคะ อ้าว2คูณอะไรได้2 2 1เป็น2 2คูณอะไรได้10 2 5เป็น10อ้าว ผลลัพธ์ออกมาแล้วได้เศษ1ส่วน5ได้เศษ1ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเอ่ยนะคะเราก็มาดูว่า1กับ5มีอะไรไหมเอ่ยมีจำนวนไหนไหมที่มาหาร1กับ5ได้ลงตัว นะ ไม่มีแล้วนะคะนอกจาก1เท่านั้นที่หาร1กับ5ได้ลงตัวดังนั้นเศษ1ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ8ส่วน40นั่นเองค่ะ อ้าวทีนี้คุณครูอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างที่คุณครูใช้นะคะบางคนยังไม่คล่องนะคะส่วนคนที่คล่องแล้วคุณครูจะพาไปใช้วิธีการตัดทอนนะคะ การตัดทอน มาดูเลยนะคะคุณครูใช้วิธีการตัดทอน นะ ตัดทอนก็เหมือนกันเราท่องแม่สูตรคูณนำการหารนะคะแล้วมานำมาตัด นะ เศษ8ส่วน40เมื่อกี้นะคะ เป็น เลขคู่นะจำนวนคู่ครูใช้แม่2ตัดเลยค่ะ2คูณอะไรได้8 2 4เป็น8 2คูณอะไรได้4 2 2เป็น4อันนี้เลข0ค่ะ ไม่ได้คิดยากอะไรเลย ต่อไป4กับเลข0เป็นจำนวนคู่อีกครูตัดอีกค่ะ2 2เป็น4 2 10เป็น20นะตัวเศษกับตัวส่วนเขียนให้เรามองเห็นนะเวลาตัดให้ ดีๆนะคะ2อะไรได้2 2 1เป็น2นี่ไง2 5เป็น10นะคะนี่คุณครูก็จะได้เศษ1ส่วน5นี่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ ต่อไป คุณครูยกตัวอย่างข้อไหนอีกนี่ข้อ 12นะคะข้อ12เศษ9ส่วน27เศษ9ส่วน27นะเป็นเลขคี่ทั้งหมดเลยนะคะเป็นเลขคี่ครูใช้แม่3แม่น้อยๆก่อน3 3เป็น9นี่ครูใส่3ตัด9ทิ้ง3ไปได้27 3 9 27นี่ ก็จะได้เศษ9เศษ3ส่วน9ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะเป็นเลขคี่เป็นจำนวนคี่ แม่3ตัดได้อีกนะคะครูใช้แม่3ตัด3 1เป็น3 3 3เป็น9คุณครูก็จะได้เศษส่วนอย่างต่ำคือเศษ1ส่วน3เพราะ ไม่มีจำนวนไหนที่มาหาร1กับ3ได้ลงตัวอีกแล้วนอกจาก1นะคะ ยกตัวอย่างข้อไหนอีกข้อ15นะคะข้อ15ลงท้ายด้วยเลข0นี่ลงท้ายด้วยเลข0ใช้แม่อะไรเอ่ย ใช้แม่5นะคะคุณครูตัดเลยค่ะ5อะไรได้30นี่ท่องเลยค่ะ5อะไรได้30ตัด30ทิ้ง5 6 30นี่5อะไรได้40ตัด40ทิ้ง5 8 40เนี่ย คุณครูก็จะได้แล้วเศษ6ส่วน8เศษ6ส่วน8เราก็พิจารณาดูว่ามันเป็นจำนวน คู่หรือจำนวนคี่ยังตัดได้อีกไหมยังนำสามารถมีจำนวนที่มาหาร6กับ8ได้ลงตัวไหม ยังมีอีกคือมันเป็นจำนวนคู่ก็เอาแม่2ค่ะ2 3เป็น6 2 4เป็น8ค่ะเราก็จะได้เศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน4เราดูแล้วตัวเศษเป็นจำนวนคี่ตัวส่วนเป็นจำนวนคู่ดังนั้นคงไม่มีจำนวนไหนแล้วที่มาหาร3กับ4ได้ลงตัวนอกจาก1นะคะดังนั้นเราก็จะได้เศษส่วนอย่างต่ำคือเศษ3ส่วน4นั่นเองนี่ ยากไหมเอ่ยนะคะดังนั้นให้นักเรียนไปลองฝึกทำนะคะนะลองฝึกทำดูนะคะ นะ นี้คุณครูไปแล้วนะคะใบงานที่4เรื่องเศษส่วนอย่างต่ำนะคะคุณครูจะไปใบงานที่5เรื่องเศษเกินและจำนวนคละ บางคนอาจจะทำไปก่อนคุณครูแล้วนะคะลองเช็คดูนะคะเศษส่วนอย่างการเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะคุณครูสอนไปแล้วในห้อง นะ ทำให้เศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะเศษเกินก็คือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละเทคนิคง่ายๆเลย คิดอะไรไม่ออก เศษเกินพอแปลงร่างตัวส่วนจะ เหมือนเดิมค่ะตัวส่วนเป็นตัวเดิมหมดเลย จากนั้นเราก็ใช้วิธีการหารค่ะเพราะเศษส่วนนะคะมันจะอยู่ในรูปของการหารอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ตัวเศษจะเป็นตัวตั้งตัวส่วนจะเป็นตัวหารเราก็ท่องแม่8เลยค่ะ8อะไร49 8 5 48 6 48 8 7 56 8 7ไม่ได้นะคะเอา8 8 6 48คุณครูใส่6ไว้ตรงนี้นะคะใส่จำนวน เต็มจำนวนนับจำนวนเต็มที่เราหาได้ ใส่ตรงกลางนะคะอ้าว8 6 48อีกเท่าไหร่จะถึง49อีก1เหลือคือเศษเหลือคือเศษเศษก็จะได้1นี่ เราก็จะได้เศษ49ส่วน8แปลงร่างเป็นจำนวนคละได้6เศษ1ส่วน8นี่ยากไหมไม่ยากนะคะ ต่อไปมาดูข้อ2เศษ31ส่วน9เนี่ย คิดไม่ออกส่วนเป็นตัวเดิมค่ะเลข9ใส่ไว้ก่อนเลยนะ ท่องจากนั้นท่องแม่9ค่ะ9คูณอะไรได้31มีไหมเอ่ย9 2 18 9 3 27 9 3 27 9 4 36 9 4ไม่ได้ต้องลดลงมา1เกิน31 9 3 27นี่ และอีกเท่าไหร่จะถึง31นับเลยค่ะ27 28 29 30 31เหลืออีก4เหลือคือเศษเราก็จะได้จำนวนคละคือ3เศษ4ส่วน9นั่นเองนะ ดังนั้นไม่ยากนะคะไม่ยากให้นักเรียนฝึกทำดูนะ ต่อไปมาดู เขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนี้ล่างกลับไปกลับมานะคะง่ายมากนะจำนวนคละให้เป็นเศษเกินมันจะอยู่ง่ายมากเลยนะ คิดไม่ออกตัวส่วนเป็นตัวเดิมค่ะ2ตัวนี้แปลงร่างกลับไปกลับมาตัวที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือตัวส่วนนะคะ อันนี้มันจะมีล่างอันนี้ล่าง กลาง บน นี่คุณครูมีเนี่ยมีเทคนิคแค่ท่องล่างคูณกลางบวกบนได้เศษ ล่างคูณกลางบวกบนได้เศษนะคะส่วนเป็นตัวเดิมอยู่แล้ว ล่างคูณกลาง2 2เป็น4บวกบนบวก1เป็น5ได้เศษ5ส่วน2ง่ายง่ายนิดเดียว ต่อไปมาดูข้อที่2ส่วนคิดไม่ออกส่วนเป็นตัวเดิมค่ะคุณครูบอกแล้วนะคะแปลงร่างกลับไปกลับมาจำนวนคละกับเศษเกินกลับไปกลับมาตัวที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือส่วนล่างคูณกลางบวกบนค่ะได้เศษ3 5 15บวก1เป็น16นี่ได้แล้วนะคะยากไม่เอ่ยไม่ยากเลยนะคะ ให้เรียนฝึกทำนะคะ นะไม่ยากนะสำหรับ2ใบงานนี้ใบงานที่4กับใบงานที่5นะคะและมาพบกันใน คลิปวิดีโอ ในการสอนใบงานต่อไปนะคะสำหรับใบงานนี้ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะลูกเพื่อตัวหนูเองเรียนน้อย ดีกว่าไม่ได้เรียนนะค่อยๆฝึกตัวเองไป และรักษาสุขภาพตัวเองด้วยไปไหนมาไหนสวมแมสนะคะเป็นเด็กดีที่ดีของคุณแม่คุณพ่อนะคะเป็นคนดีของสังคมต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอ สวัสดีค่ะ